ตัวนี้เป็นกุชชี่นะคะ ขนาดหน้าปัดกว้างรวมเม็ดมะยม 22.5 มิล สูง 34.5 มิล ตัวเรือนจะเป็นสีทองเงาล้วนค่ะ ตัวเม็ดมะยมจะมีปั๊มคำว่ากุชชี่ เรือนนี้เป็น 2 เข็มระบบถ่าน หน้าปัดด้านในจะเป็นเปลือกหอยไข่มุกนะคะ สีขาวเล่นลวดลายเป็นตัวดอกไม้ค่ะ ตัวสายจะเล่นลวดลายนะคะ เชื่อมลงมากับตัวหน้าปัดเป็นสายหนังสีครีมค่ะ เดินด้ายด้วยสีครีม ตัวล็อกด้านหลังนะคะ จะเป็นสีทองเช่นเดียวกันกับตัวเรือนนะคะ มีปั๊มคำว่ากุชชี่ เรือนนี้ราคา 13,500 บาท สินค้ามีรับประกันตัวเครื่องให้ 6 เดือน เปลี่ยนถ่านฟรีตลอดชีพ ตลอดอายุการใช้งาน สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ใน palmmo watch วันละเรือน ขอบคุณค่ะ